สวัสดีครับ จากร้านของเล่นไทย electrictoy.com นะครับ ในคลิปนี้ผมขอนำเสนอปืนอัดลมอีกชนิดหนึ่ง มันคือตัวปืนรหัส K7C นะครับ ตัวนี้จะไม่มีการสกรีนใดๆบนหน้ากล่องนะครับ เมื่อเราแกะกล่องออกมาก็จะพบตัวกันกระแทกนะ แล้วก็ตัวกระสุนของมัน ตัวนี้จะใช้ลูกกระสุนขนาด 6 มิล ซึ่งเป็นกระสุนพลาสติกนะครับ ถ้าใครซื้อไว้กับผมเนี่ย ผมจะแถมลูกกระสุนประมาณ1,000 นัดให้อยู่แล้วทุกรายนะครับ ทีนี้มาดูตัวปืนกันบ้าง นี่ตัวปืนนะครับ สวยงามเลยแหละ น้ำหนักพอได้ ถ้าคุณสังเกตดูว่าตัวเนี้ยจะมีลายด้วย ตัวนี้จะไม่ใช่การแปะสติกเกอร์นะครับ จะเป็นการสกรีนลงไปเลย เป็น texture นะ เวลาลูบลงไปเนี่ย มันจะสัมผัสได้ว่ามันจะนูนๆนิดนึงนะครับ เป็น texture ของมันนะ วัสดุก็คือที่เป็นด้านบนเนี่ยเป็นตัวสไลด์เนี่ยจะเป็นโลหะผสมทั้งหมดนะครับ นี่ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะ เป็นโลหะนะครับ ลากยาวถึงนี่เลย ถึงหลังอ่อน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโลหะนะครับผม แล้วก็ส่วนที่เป็นพลาสติกก็คือตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปนะ ก็คือบริเวณนี้พลาสติกทั้งหมด ไก ปุ่มกด แม็กเป็นพลาสติก ประกับเป็นพลาสติก รวมถึงแมกกาซีนก็เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นใดๆเลยนะ ไอตัวแขวนสไลด์เนี่ยหลอก safety หลอก หลังอ่อน หลอก นก หลอก หลอกทั้งกระบอกนะครับผม มันคือปืนอัดลมจริงๆเลยครับผม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองวัดขนาดลำกล้องให้คุณดูว่ามันมีขนาดความยาวเท่าไหร่นะจ๊ะ ความยาวของมันอยู่ที่ 7.5 นิ้วนะครับสำหรับน้ำหนักของมันจะอยู่ที่ 466 กรัมนะครับผม ตัวเนี้ย body ภายนอกมันจะเป็นโลหะนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ลูกสูบเอยลำกล้องเอยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ถ้าคุณดูตรงนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยมันเป็นเงินๆ แต่มันเป็นพลาสติกชุบโครเมียมเฉยๆนะครับ เห็นไหม ถ้าคุณดูปั๊บ มันจะเป็นพลาสติกทั้งหมด ไม่สามารถนำไปแปลงเพื่อยิงลูกกระสุนจริงได้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไว้ไล่หนู ไล่นกนะ แล้วก็เอาไว้ยิงจิ้งจก ยิงไล่นะครับ ผมว่ายิงไม่ตายหรอกพวกเนี้ย ปืนอานุภาพมันไม่ได้แรงมากนะ เอาไว้ยิงซ้อมยิงเป้าเล่นๆที่บ้าน อย่านำไปยิงนอกบ้าน แล้วก่อให้ผู้อื่นตกใจนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะ มันคือปืนอัดลมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองใส่ลูกกระสุนยิงสักสองนัดแล้วกันนะ แมกกาซีนจะใส่ได้ทั้งสิ้น 16 นัดนะครับ ใช้ลูกกระสุนพลาสติกขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ หลายคนชอบถามผมว่าพี่ปืนเนี่ยมันยิง ลูกแก้วได้ไหม ยิงลูกเหล็กได้ไหม ถ้ามัน 6 มิลนะมันยิงได้หมดครับ แต่ผมบอกเลยว่ายิงลูกแก้วเสียของครับ เนาะปืนยังลูกแก้วเอาไปยิงปืนที่มันดีๆแล้วกันก็บอกหลายๆพันนะครับสำหรับลูกเหล็กเนี่ยถ้ามัน 6 มิลยังไงมันก็ยิงได้ แต่ผมบอกเลยว่ายิงแล้ว มันจะเบามากๆ เพราะแรงขับมันน้อยนะครับผม เอาใช้ลูกกระสุนให้เหมาะสมกับตัวปืนนะครับ ตัวนี้เอาลูกพลาสติกพอ นะครับ มา ยิงกับกระป๋องชเวฟนี่แหละ ครับผม นี่นะครับ บุบนะครับไม่ถึงกับทะลุนะ แค่บุบนะครับ อีกสักนัดละกัน สไลด์ค่อนข้างแข็งนะครับไม่เหมาะกับเด็กและผู้หญิงนะครับ ถ้าผู้หญิงจะยิงนี่ผมว่าไม่น่าจะชักไหวอะ ค่อนข้างแข็งพอสมควร อันนี้นัดที่2นะครับ นี่นะครับแค่บุบนะครับแค่บุบ โอเคนะครับผม ก็ ผมฝากนิดนึง ปืนพวกนี้มันแปลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับยิงลูกจริงเนี่ยผมอยากให้คุณซื้อไปเพื่อ จุดประสงค์ก็คือยิงเป้าซ้อมยิงเป้าเล่นที่บ้านนะครับเอาไว้ลูบๆคำๆแล้วก็เอาไว้ไล่หมาไล่แมวแค่นั้นพอครับผม นะฝากด้วยนะครับ ใครสนใจสินค้าตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ ลิงก์ด้านล่างนี้ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ